สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้ามื้อนี้ คุณตาวิถีไทยกับพาท่านผู้ชม มาดูต้นไม้อีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่มีความด่างว่าซั่นป้าคุณตาวิถีไทย คืออะไรหรือทำไมถึงบอกว่าเป็นต้นไม้ด่าง <laughs> อันนี้มันด่างธรรมชาติของเขาเนาะท่านผู้ชมนี่ พลูงาช้าง เป็นต้นไม้ที่เป็นมงคลโดยอัตลักษณ์โดยชื่อของเขานี่เห็นบ่นี่ คำว่างาช้างนี่คนสมัยตะเก่าตะกี้โบรำโบราณเนาะเวลาที่เพิ่นสีเอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่อืมโอ้ พวกเครื่องรางของขลังว่าง่ายๆไป งาช้าง พกติดโตไว้เพิ่นว่าอยู่ยงคงกระพันชาตรีเพิ่นว่าโอ้แม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยแม่นแม่น คนสมัยตะเก่าตะกี้โบรำโบราณ ขึ้นชื่อว่างาช้างเอามาห้อยเพิ่นว่าอยู่ยงคงกระพันชาตรีและก็ มีเสน่ห์เมตตามหานิยมใครมีไว้ก็น่าเกรงขามบารมีว่าง่ายไป มากด้วยบารมีบ่เห็นบ่เป็นเจ้าป่าได้ช้างนะอืมอันนี้ก็เชกเช่นเดียวกัน พลูงาช้างปาทิโถพลูด่างว่าง่ายๆไปอืมคุณตาวิถีไทย อยากได้เอาไปปลูกเด้เพิ่นว่างามๆแบบนี้เออด่างๆงามๆแบบนี้คือสิคักเอาไปปลูกไว้ในกระถางเอาไปโชว์ว่าง่ายๆไปเป็นต้นไม้โชว์ ถูกต้อง เป็นต้นไม้โชว์และก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศพร้อมท่านผู้ชมสวยงามเหมาะอย่างยิ่งที่จะเอาไปปลูกไว้บริเวณหน้าโรงแรมเนาะป้ายชื่อโรงแรมนะสวยๆงามๆเหมือนผู้จัดการเอาไปปลูกนะ <laughs> เออและก็เอาไปปลูกตรงบริเวณ สวนต้นไม้มงคลของโรงแรมพร้อม แล้วบัดนี้เวลาแขกมา มาพักที่โรงแรมมาจัดกิจกรรมนั่นนี่นี่นั่นก็สามารถที่สิเอามาเห็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย มอบให้กับลูกค้า โอ้สร้างความประทับใจพร้อม โรงแรม มีแบบนี้ด้วยหรือเพิ่นว่าแปลกใจนะมีสิเออเขามีโครงการมอบกระเช้าของชำร่วยที่เป็นต้นไม้ด่างไม้มงคลที่กำลังฮิตตอนนี้ เอาไปให้กับ ผู้ที่ มีพระคุณ มีบุญคุณต่อโรงแรม เออสร้างความประทับใจเวลาที่เรา จะมาพักที่โรงแรมเราจะนึกถึงโรงแรมของท่านเป็นแห่งแรกเพิ่นว่าที่นี่ <laughs> เออ เหมาะอย่างยิ่งเชกเช่นเดียวกันกับ บริษัทห้างร้านห้างทอง ที่สิเอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย และก็ปลูกในกระถางงามๆบนโต๊ะสำนักงานเนาะ โต๊ะน้อยๆนี่เนี่ยเออเป็นกระถางน้อยๆนี่นี่กระถางสำนี้ละนี่นี่นี่สวยๆงามๆโชว์เหมาะเป็นไม้ฟอกอากาศพร้อมโอ้ ต้นไม้อันนี้ได้แต่ใดมาเพิ่นว่า นี่ไงไปซื้อทองที่ห้างทองนี่เห็นไหมนี่ป้ายชื่อห้างทองติดอยู่ว่าซั่น <laughs> ห้างทองนี่ เอามาเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย มอบให้กับลูกค้าที่มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองมาขายทอง เหมาะอย่างยิ่ง และก็เอาไปปลูกไว้ตรงบริเวณกระถางมังกร ด้านหน้า แขกผ่านไปผ่านมาเห็นโอ้งามงามงามว่าซั่น เสียงนกนะท่านผู้ชมเอ้ย โอ้จิบจิบจับจับอยู่ถึงกกมะม่วง อ่า มื้อนี้อยากมีเมฆเขาบอกว่ามีพายุเข้ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อ่าอยากมีครึมๆฝนคือกรมอุตุนิยมวิทยาเว้าเออปาทิโททิโท มันจิทรงคือได้ทรงคือสิมีฝน อืมทรงคือสิมีฝนแท้ บัดนี้ โรงเรียนนะโรงเรียนคุณครูเพิ่นก็บอกว่า นักเรียน วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาดและก็ระบายสีนะ ต้นพลูงาช้างอันนี้ ปา คืองามแท้คุณครูว่าสันมันเป็นด่างงามแท้นี่ว่าสัน <laughs> ขออภัยครับ <coughs> วิถีไทยบอกว่ามันสวยจังเลยครับคุณครูครับ ถ้าผมเอาไปทำเป็นต้นไม้ เพาะพันธุ์ขายได้ไหมครับครูว่าสันครับครูได้ได้วิถีไทย ดีมากเพราะว่าคูมือนี่ คนนี่หลั่งไหลขึ้นมาจากกรุงเทพมหานครเมืองหลวง กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง นะและก็มา เปิดร้านขายต้นไม้เปิดร้านขาย ของเบ็ดเตล็ดทั่วไปเปิดร้านขาย กับข้าวนะสารพัด บาทนี้ ถ้าหากว่าเธอขายเธอขายหลายๆอย่างเด้อวิธีไทยเด้อเอออย่างเช่นไผ่ทองไผ่เงินไผ่ทองไผ่ด่างนี่นี่อ่า ต้นเตยนี่ต้นเตยด่างนี่เออหรือต้นอะไร หรือต้นนี่นี่นี่หูเสือด่างนี่แก้วสารพัดนึกอืมหรือจะเป็นดอกนี่นี่นี่ตกต้นเทียนฝรั่ง หรือจะไปด้านนี้นะนี่นี่นี่ อ่าเสน่ห์ขุนแผน คาริบบินคลาแววมยุรานี่พรหมญี่ปุ่น นางพญาคาทองเศรษฐีเรือนนอก เออหรือว่าเงินไหลมา คล้าพลอยไพรินกอบเงินกอบทองหรือจะไปด้านนู้นนะไปด้านนู้น ก็จะมีพวกต้นไม้ด่างนะ ต้นเล็บครุฑด่างอยู่อยู่หลังกกมักหุ่งนะนี่แล้วก็จะมีต้นพุดด่างหูกระจงด่าง อ่าหรือยางอินเดียด่างนะ หรือจะเป็น อันนี้นี่นี่ อ่าบุษบาพารวย หัวใจเศรษฐีด่าง หรือจะเป็นนี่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  ละอองดาวสามสีหรือสีผสมโอ้ นี่หรือจะมาอันนี้นี่นี่ อ่าโอ้งามงามงาม คุณตาเออเออ วิถีไทยเวลาที่เธอขาย ก็ ให้ขายส่งทางไลน์ด้วยว่าซั่นอืมเดี๋ยวนี้เขาส่งทางไลน์มันจะดีมาก โอ้ครับครับครับ บัดนี้ในระดับมหาลัยนะเหมาะอย่างยิ่ง <coughs> ขออภัยครับสำหรับ มหาลัยนี่ <coughs> ก็จะต้อง ศึกษาค้นคว้าวิจัยวิเคราะห์ นี่มาระดับนี่ต้องวิเคราะห์วิจัยและก็รวบรวมข้อมูลต่างๆเนาะศึกษาว่าต้น นี่นี่ต้นภูงาช้างนี่มีถิ่นกำเนิดมาจากจากไส จากประเทศไทยบ่หรือจากประเทศต่างประเทศ มีลักษณะนิสัยอย่างไรเนาะเพาะปลูกปลูกแบบใด อยู่ในทนแดดทนน้ำทนฝนบ่เอออยู่ในร่มรำไรหรือไม่แบบนี้เป็นต้น <laughs> เออ แล้วเอาไปเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เพื่อการพาณิชย์นี่เออต้นนี้ราคาเท่าใด วิธีการขยายพันธุ์โดยการตัดตรงข้อตรงนี้นี่เอาไปเพาะชำขยายพันธุ์ได้ว่าโอ้ เออได้การระดับมหาลัยต้องแบบนี้ แล้ว เห็ดเป็นรวบรวมเป็นเล่มนะเป็นหนังสือไว้ อาจารย์เพิ่นก็ยังบอก นิสิตนักศึกษาว่ายังบ่พอ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงยุคสถานการณ์โควิดเพิ่นว่าให้พวกเธอเอา ต้นไม้ที่รวบรวมมาแล้วนี่คือภูงาช้างนี่ มาลงในเว็บไซต์ใน TikTok ใน YouTube ในเพจ อ่าใน Instagram ใน YouTube นะหลายๆหลายๆช่องทาง เวลาที่มีคนอยากสนใจคือบ่จำเป็นต้องไปเบิ่งในห้องสมุดคือมาเบิ่งในนี่นะจบเลยเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันสิบ่ได้เสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า เนาะ ป้าห้องดังขนาดนก มาบรรเลงเพลงให้คุณตาวิถีไทยประกอบคำบรรยายคักขนาดเสียงธรรมชาติเนาะท่านผู้ชม เออ อาจารย์ที่เอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นนี่สืบเสาะหาเนาะต้นไม้มงคลเอามาเฮ็ดเป็นเกี่ยวกับว่านมาปลุกเสกเจ็ดวันเจ็ดคืน ตามพิธีกรรมตามศาสตร์ที่ได้เรียนถ่ายทอดมาจากอาจารย์ครูบาอาจารย์ว่าง่ายๆไป เออว่านร้อยแปดมงคลเอามาประกอบพิธี เพื่อสิได้แจกลูกศิษย์ลูกหาอืมคุณตาวิถีไทยผมบ่จำเป็นต้องเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเลยตัวนี้เนี่ย แค่เอามาปลูกไว้ก็จะเป็นมงคล มีเสน่ห์เมตตามหานิยมนักแล โดยอัตลักษณ์ชื่อของเขาพลูงาช้างเห็นไหมปลูกไว้ที่ไหนงาช้าง เป็นสัตว์มงคล อืม งาช้างเป็นของที่เป็นของที่แบบว่า คล้ายๆกับว่า อ่าเป็นของมงคลนะว่าง่ายๆไปคนนี่คันว่างาช้างนี่อยากได้อยากได้เออเอาไปเฮ็ดหยังเอาไปเพื่อเสริมเสน่ห์เสริมสง่าราศีเสริมบารมีมีช้างอยู่ที่ไหนเพิ่นว่าเออโดยเฉพาะงานี่เออ มันก็สิเฮ็ดให้มีความคล้ายๆฮึกเหิมว่าง่ายๆไปคนสมัยตะเก่าตะกี้คงกระพันชาตรีพร้อมแล้วมีงาช้างเนาะแขวนคอบางทีเอาไปเอาไปใส่เลี่ยม เอาไปใส่กรอบเนาะงูงาช้างสิ้นน้อยๆเด้เอออันนี้คือกันนี่ ต้นพลูงาช้างนี่ต้องมีความคล้ายๆกับว่าอ่ามีเสน่ห์ว่าง่ายๆไปเออคงกระพันชาตรีล่ะถ้ามีต้นอันนี้อยู่งาช้างเห็นไหม แต่คุณตาต้องว่าไปนี่เด้อ เวลาจะพูดอะไรที่เกี่ยวกับข้อความเชื่อนี่ต้องบอกว่านี่เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อคุณตาครับครับครับ <laughs> เออขอบคุณอาจารย์มากๆเนาะ อืม โอ้โหคือมาใกล้แท้นี่เสียงดังพึบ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 อยู่แถวนี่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  ท่านผู้ชมนี่นี่ นกกระจอก ยังบุพาเดียวออกไปหากินยังมากันมาเล่นอยู่แถวนี้อยู่ เนาะเออนี่บินผ่านไปผ่านมาพึบพึบพับพับเนาะ เออเอาละสำหรับมื้อนี้เนาะขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมุหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือ พลูงาช้างด่างไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม